มาเที่ยวมุกดาหารเนี่ยครับ หากินอาหารแคมโขงนะครับเนาะ เอาร้านนี้ไหมพี่
เชิญเลยค่ะ มากี่ที่คะ
มาสองที่ครับ
ได้ค่ะ
นั่งไหนพี่
ข้างบนหรือข้างล่างดี
นั่งไหนคุณหนู นั่งข้างล่างเนี่ย
ได้ค่ะ นั่งก่อนก็ได้จ้ะ
ครับ พาดูหน่อย
ทางนี้เลยจ้ะ
ครับ บรรยากาศ
เรียนจบหรือเปล่า
ถนนคนเดินมุกดาหารนะครับ
ไม่ คนเรียนทนายไม่ใช่อย่างนี้
ตรงไหน
ถ่ายยาก
ครับ
ถ่ายยาก
นี่แหละครับ สำหรับหนุ่มสูงวัย วัยเกษียณนะครับ ต้องกินต้องเที่ยวนะครับ หลังจากทำงานมาทั้งชีวิต ต้องให้กำไรชีวิตตัวเองนะครับเนาะ ถึงสิเป็นคนบ่รวย ถึงสิเป็นคนรวย ก็ให้กำลังใจตัวเองได้นะครับ บางคนมักเที่ยวตามภูเขาตามป่ากางเต็นท์นอนนะครับ เที่ยวในไทยหรือในต่างประเทศนะครับ สำหรับวัยรุ่นเดอะ รุ่นอายุน้อยก็ถ้ามักเที่ยวแบบแอบแซบหรือไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านก็ไปแบบนี้เลยครับ นัดสาวแบบนี้เลยครับเนาะ สำหรับสูงวัยไทยเฮานะครับ นี่นัดสาวนะครับ นี่ สาวก็ข้ามมานะครับ สาวข้ามมาหานะครับเนาะ บางครั้งก็ต้องลงทุนครับ ถ้าผู้สูงวัยมักเด็กน้อยนะครับเนาะ 18 19 บ่ต้องวิดีโอคอล บ่ต้องโอนนะครับ ต้องไปพบไปถึงไปหานะครับ มันจั่งสิบ่โดนหลอกโดนต้ม คลิปนี้สำหรับนักรักนะครับ ที่รักแบบโซเชียลหรือรักออนไลน์ มันต้องมีการนัดเจอกันสักครั้งนะครับ ผมก็มีโอกาสมากับ FC นะครับ เพิ่นนัดสาว สปป.ลาวมาเที่ยวมากิน เต็มที่เลยครับ เต็มที่เลยครับ เพราะว่าไทยเฮามีอาหารการกินหลากหลายนะครับ ก็อาจจะถูกกว่าฝั่งพุ้นนะครับเนาะ ข้ามไปข้ามมานะครับ สำหรับคนมักกินมักเที่ยวนะครับ สายฟาดดากสายเซิง ว่าง่ายๆนะครับ นี่แหละครับ เฮฟวี่รักข้ามโขงเพื่อนเราไม่ทิ้งกันนะครับ กินเที่ยวอย่างเดียวหลังจากตรากตรำทำงานมาทั้งชีวิตนะครับ หนุ่มไทยสูงวัยที่มักหารักนำออนไลน์ นำทวิตเตอร์ นำติ๊กต็อก ยูทูบ ช่องโซเชียลต่างๆ อย่าให้โดนหลอกโดนต้มได้นะครับ ต้องเข้าถึงตัวสาวๆนะครับ บ่ว่าสาวไทยสาวลาวนะครับ อีกอย่างหนึ่งเราต้องมีสติในการเที่ยวนะครับ ป้องกันโรคกันภัยนะครับนะ บ่มีดราม่านะครับ นี่แหละครับบรรยากาศยามค่ำคืน ถนนคนเดินมุกดาหารเนาะครับ สถานที่นัดสาวๆ นะครับ บ่ว่าสาวไทยสาวลาวนะครับ สาวรุ่นลูก สาววัยกลางคนมีเบิดนะครับนะ ถ้าแสวงหานะครับ ยุคนี้เศรษฐกิจบ่ดีนะครับเนาะ บ่ว่าไทยหรือเทศ ต้องหาเงินทุกวิถีทางครับ บ่ว่าผู้หญิงผู้ชาย บ่ว่าเด็กน้อย ผู้ใหญ่ ดิ้นรนขวนขวายนะครับนะ มันจึงเป็นการมีการพบรักแบบออนไลน์นะครับนะ เงินเท่านั้นครับ ที่อยู่ได้บนโลกนี้นะครับเนาะ บ่รู้ว่าเฮาจะลาโลกนี้ไปมื้อใดนะครับ ก็ต้องกินต้องเที่ยวให้เต็มที่นะครับ สำหรับคนบ่เดือดร้อนตัวเองและคนอื่นนะครับ บางคนว่าอยากให้ไปนำแน่วี่ ไปได้ครับ บ่มีปัญหาครับนะ เราไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว ไม่มีนโยบายเอาเงิน FC นะครับ ไม่มีนโยบายเอาเงินสูงวัย มีแต่บริการแชร์ไปด้วยกันนะครับ หารกันครับ มีเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้น กินเท่านั้น เที่ยวเท่านั้นนะครับ ลูกพี่ นี่นะครับ เราทำคลิปเพื่อความเพลิดเพลิน เพื่อความสนุกในชีวิตนะครับ ไม่มีดราม่านะครับนะ กินเที่ยวทั่วไทยไปถึงลาวนะครับนะ บ้านใกล้เรือนเคียง แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ดูสาวสวยๆ งามๆ นะครับ ไม่มีดราม่าเลยนะครับ จุดประสงค์ของผู้ชายหรือผู้หญิงบนโลกนี้ก็นั่นแหละครับ ปัจจัยหกนะครับนะ นอกจากที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค ก็รถยนต์ เงินนะครับ ผู้หญิงนี่แหละครับ นะครับ หาความสุขใส่ตัวนะครับ เพราะว่าบางคนสูงวัย อายุ 50 60 ไม่กล้าเที่ยวในประเทศตัวเอง ก็เที่ยวในประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ต้องอายนะครับเนาะ นี่แหละครับ ทุกวันนี้เขาเที่ยวกันแบบไซด์ไลน์กันหมดแล้วนะครับเนาะ ทั่วถึงนะครับ ใครไม่อยู่วงการนี้ไม่รู้เรื่องหรอกครับเนาะ บางคนไปพูด เอ้ย ประเทศเพื่อนบ้านสาวอาจจะติดโรคติดภัย มันแล้วติดหมดทั่วโลกเลยครับ ถ้าเราไม่ดูไม่อันนี้นะครับเนาะ นี่แหละครับ นัดจะเจอกันเลยนะครับเนาะ สำหรับพวกสาวสวยๆ สาวรุ่นลูกนะครับเนาะ นะครับ ดีกว่าจะไปเที่ยวแบบตามผับตามบาร์นะครับนะ นะครับ สายกินสายเที่ยวสายเซิ้งฮู้เบิดนะครับนะ เป็นแบบใดทางหนีทีไล่แบบไหนเรารู้หมดนะครับ มีทุกที่นะครับ เพศสัมพันธ์มีทุกประเทศนะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศริมโขงกลางคืนนะครับเนาะ บรรยากาศสวยนะครับ เรามาเที่ยวบรรยากาศนะ มาหาความสุขใส่ตัวตอนวัยเกษียณนะครับ ถนนคนเดินมุกดาหารนะครับ เราก็ข้ามไปถนนคนเดิน สปป.ลาว ฝั่งมีพญานาคนั่นแหละครับ สะหวันนะเขต นครไกรสรนะครับเนาะ 8 กิโลนะครับ ข้ามไป พาสาวกินสาวเที่ยวแล้วก็กลับนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับบั้นปลายชีวิตนะครับ ไม่มีดราม่าอะไรทั้งสิ้นนะครับนะ ทำงานมาทั้งชีวิตแล้วครับเนาะเวลาเกษียณเวลา หาความสุขใส่ตัวนะครับ ความสุขใส่ตัวแต่ละคนมีหลายรูปแบบนะหัวหน้านะ บางคนชอบเที่ยวป่าเขาลำเนาไพรบางคนชอบอยู่กับลูกกับหลาน บางคนชอบเข้าวัดฟังธรรม นะครับเข้าวัดทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าจะมีความสุขนะครับนะ เรานับถือคำสอนดีกว่าครับ นับถือ สายเหลืองก็นั่นแหละครับ ตามข่าวนั่นนะครับ สายเหลืองก็เที่ยวแบบนี้เหมือนกัน นะครับ นี่แหละครับ ถ้าใครสนใจก็ไปกินไปเที่ยวกับผมได้นะครับบั้นปลายชีวิตไม่มีปัญหานะครับนะเราไม่มีดราม่า เที่ยวทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าเที่ยวดูวัฒนธรรมต่างประเทศ ดูวัฒนธรรมของประเทศไทยเรา ดูสาวๆนะครับ มีทุกอย่างนะครับ ถ้าเราค้นหานะครับ ในชีวิตนี้นะไม่ต้องมี ซีเรียสนะครับนะ เดี๋ยวความดันเบาหวานเข้าโรงพยาบาลอีก ชีแงอีกนะครับเนาะ ไม่ต้องคิดมากนะครับเนาะ ลูกหลานทำมาหากินได้ดับได้ดีแล้วก็ วัยเกษียณแล้วก็ท่องเที่ยวแบบนี้นะครับ ให้กำไรชีวิตตัวเองนะครับสำหรับพ่อไม้ สำหรับ คนที่ ไม่มีพันธะนะครับ คนที่ไม่มี เมียนะครับ สายโสดพูดง่ายๆนะสายโสดสายเซิ่งนะครับไปแบบนี้ได้เบิดนะครับนะ นี่นะครับ เราอย่าไปหมกมุ่น บางคน นั่งคิด ครุ่นคิดแต่เรื่อง แบบ นะครับ เราต้องหาความสุขจากตัวนะครับ กินเที่ยวอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ ขอให้มีเพื่อนไปนะครับ ขออย่างเดียวไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดไปได้หมดนะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศค่ำคืน ริมโขงนะครับ สองฝั่งไทยลาวนะครับ มีที่เที่ยวมีที่กินเยอะแยะนะครับ มีที่นัดสาวเพียบนะครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ